สวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ วันนี้พบกับอาจารย์ปริชาตินะคะ เราก้าวก้าวมาสู่ครึ่งทางของงานบัญชีแล้วนะคะ เราเริ่มมาจาก Accounting Cycle จำได้ไหม เริ่มต้นจากอะไร การวิเคราะห์รายการค้า อาจารย์ก็พูดซ้ำๆเนาะเพื่อเป็นการทบทวน การวิเคราะห์รายการค้า วิเคราะห์รายการค้าเสร็จ เราก็จะมีการบันทึก ในสมุดรายวันขั้นต้น หรือเรียกว่าสมุดรายวันทั่วไปนะคะ แล้วก็มีการบันทึกผ่านรายการจากสมุดรายวันทั่วไป ไปยังสมุดบัญชีแยกประเภท จากสมุดบัญชีแยกประเภท เราจะมีตัวช่วยในการสรุปผลการดำเนินงานของกิจการ เราเรียกว่างบทดลอง งบทดลองเป็นการสรุปรายการคงเหลือของทุกบัญชีตั้งแต่หมวดสินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะ ต่อมา งบทดลองเนี่ยมันก็จะมีงบทดลองก่อนรายการปรับปรุง งบทดลองก่อนรายการปรับปรุง ก็จะเป็นการสรุปรายการคงเหลือ ส่วนมากจะเป็นตามเกณฑ์เงินสด ตามเกณฑ์พึงรับพึงจ่ายที่เราบันทึกนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามมันจะมีบางรายการที่ต้องมีการปรับปรุงบัญชี ซึ่งบทที่ หก ที่ผ่านมาที่อาจารย์ได้พูดว่าก่อนที่มันจะสมบูรณ์ เพื่อให้งบการเงินเนี่ยสรุปผลการดำเนินงาน และแสดงฐานะได้ตรงตามที่มันควรจะเป็น เราจะต้องมีการปรับปรุงบัญชี ตามหลักเกณฑ์เงินสดที่เราเคยบันทึกในสมุดรายวันทั่วไป รายวันแยกประเภท สมุดบัญชีแยกประเภท และก็งบทดลองเนี่ย เราต้องมีการปรับปรุงรายการตามหลักเกณฑ์คงค้างนะคะ รายการปรับปรุงมีอะไรบ้าง บทที่ หก ทบทวนอีกทีนึง รายได้ค้างรับนะคะ ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ราย จ่ายล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ แล้วก็รายได้รับล่วงหน้า ลูกหนี้การค้าและค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ ค่าเสื่อมราคากับที่กับอาคารและอุปกรณ์ และก็การกลับรายการ การกลับรายการก็คือการเลือกปฏิบัตินะคะ ในวิธีการบันทึกบัญชีที่อาจจะต้องมีการกลับรายการเมื่อต้นงวดถัดมา แล้วก็มีการบันทึกนะให้ถูกต้องตามงวดที่ คงค้างนั้นเหลืออยู่นะคะ อันนี้อาจารย์พูดไปหมดแล้วในบทที่ หก นะคะ พอเราได้งบทดลองหลังรายการปรับปรุงเสร็จ เราจะมาทำอะไร เราก็จะเอางบทดลองหลังรายการปรับปรุงนั้น มาจัดทำงบกำไรขาดทุน จัดทำงบกำไรขาดทุนเสร็จก็จะมาจัดทำงบแสดงฐานะ และก็ส่วนเปลี่ยนแปลงของเจ้าของ เป็นอันว่าจบไซเคิลหนึ่งไซเคิลของการทำบัญชีนะคะ แต่วันนี้อาอาจารย์จะมาเริ่ม เรื่อง อีกเรื่องใหม่ แต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันกับบทที่หนึ่งถึงหกที่ผ่านมา จำได้ไหมคะ ตอนบทที่หนึ่งที่เราพูดถึงลักษณะของธุรกิจในปัจจุบันเนี้ยมันมีกี่ประเภท หรือ nature of business มีกี่ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งเราเรียกว่าธุรกิจพาณิชยกรรม ธุรกิจพาณิชยกรรมก็คือธุรกิจซื้อมาแล้วก็ขายไป สอง ธุรกิจบริการที่เรียนผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเรามักจะเรียนธุรกิจ บริการเป็นหลัก หลักของบริการจะเป็นอะไรคะ จะมีรายได้ รายจ่ายมักจะเป็นอะไร ค่าแรง ค่าใช้จ่ายทั่วไปนะคะ คราวนี้ พอมาเป็นธุรกิจพาณิชยกรรม มันจะมีเพิ่มเติมเข้ามา คำว่าซื้อมาขายไปคือซื้ออะไรมา ซื้อสินค้าสำเร็จรูป มาเพื่อขายต่อนะคะ และธุรกิจที่สามที่จะเรียนหลังมิดเทอม เราเรียกว่าธุรกิจผลิต ธุรกิจผลิตอ่ะอาจารย์ยกตัวอย่างของพาณิชยกรรมกับผลิตนะคะ จริงๆพูดไปแล้วตั้งแต่ PowerPoint แรกๆนะคะ ธุรกิจพาณิชยกรรมเช่นอะไร อาจารย์ยกตัวอย่าง อาจารย์เปิดร้านขายเสื้อ อาจารย์ซื้อเสื้อมาเพื่อขายต่อ เสื้อมันสำเร็จรูปมาแล้ว อาจารย์เอาเสื้อนั้นไปขายต่อ เราเรียกธุรกิจพาณิชยกรรม เสื้อนั้นเราเรียกว่าสินค้าคงเหลือ หรือสินค้าสำเร็จรูปนะคะ อันนี้คือธุรกิจพาณิชยกรรมที่จะเรียนวันนี้ ในขณะที่ธุรกิจผลิตคืออะไร ผลิตแปลว่าเสื้อตัวนั้นมันต้องไม่พร้อมขาย อาจารย์ซื้อผ้ามา ซื้อผ้านะ มาเพื่อตัดเสื้อ แล้วก็จะมีคนเลือกแบบ อาจารย์ก็ตัดเสื้อตามแบบที่เขาเลือก แบบนี้เราเรียกว่าอาจารย์ต้องผลิตก่อน ให้มันเป็นสินค้าก่อน อาจารย์ถึงขายได้ เห็นไหมคะ ว่าต้นทุนที่เกิดขึ้น หรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแต่ละธุรกิจไม่เหมือนกัน วันนี้นะคะสำหรับก่อนมิดสำหรับมิดเทอมนะคะ เราจะมาพูดถึงธุรกิจพาณิชยกรรม บริการเสร็จไปแล้วนะคะทำสปงสปา สังเกตจะมีค่าแรง มีเงินเดือน มีวัสดุ คงเหลือ มีวัสดุ สิ้นเปลือง ค่าเช่าเป็นหลักนะคะ คราวนี้มาดูธุรกิจพาณิชยกรรมบ้าง ธุรกิจพาณิชยกรรมคืออะไร วัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ ก็จะพูดถึงลักษณะของธุรกิจพาณิชยกรรม สอง การบันทึกสินค้าแบบต่อเนื่อง และการบันทึกสินค้าแบบสิ้นงวด เราจะได้ยินสองคำนี้ ไปจนจบเรื่องของธุรกิจพาณิชยกรรม คือคำว่าสินค้า คำว่าสินค้าและเป็นการบันทึกสินค้า สอง แบบคำถามอาจารย์คะหนูจะออกข้อสอบแบบไหนคะ ออกทั้งสองแบบเลยอาจารย์ก็ยังไม่รู้นะคะ แต่ในโลกปัจจุบันหรือในอดีตจนถึงปัจจุบันที่ผ่านมา เราจะมีการวิธีการบันทึกสินค้าคงเหลืออยู่สองแบบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเอ๊ะแบบต่อเนื่องกับแบบสิ้นงวดมันต่างกันยังไงนะคะ ในบทเรียนก่อนๆเราจะอธิบายถึงธุรกิจบริการเป็นหลัก การบันทึกบัญชีของธุรกิจบริการค่อนข้างธรรมดาเนาะไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็จะมีเปิดกิจการ การเปิดกิจการก็จะมีอุปกรณ์เพื่อให้บริการ ก็จะมีค่าเช่าดำเนินงาน ก็จะมีค่าแรง ค่าแรงคนที่ให้บริการนี่แหละ เป็นต้นทุนสำคัญของธุรกิจบริการนะคะ แต่ รายจ่ายก็ไม่ได้ซับซ้อน รายได้ก็มาจากการให้บริการ ค่าใช้จ่ายก็เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะ ส่วนบทนี้มันจะมีคำนี้โผล่เข้ามานะคะ คือคำว่าซื้อสินค้า ซื้อสินค้ามาเพื่อขาย นะคะ มีซื้อมาก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเพื่อขายนะคะ รายได้ส่วนใหญ่จากการขายและค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ เราเรียกว่าต้นทุนสินค้าที่ขาย ต้นทุนสินค้าที่ขายนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายดำเนินงาน กิจการเกี่ยวข้องกับสินค้าอย่างไรนะคะ เอามาดูตัวอย่างของธุรกิจบริการนะคะ กิจการซื้อขายสินค้าหรือ Merchandising firm นะคะ เป็นกิจการที่ซื้อขายสินค้ามาเพื่อไว้ใช้ในกิจการ ไม่มีการเปลี่ยนคุณสมบัติอันเป็นสาระสำคัญของตัวสินค้า ยกตัวอย่าง A Top Supermarket นะคะ อันเนี้ยกล้วยเนี้ยมันพร้อมกินละ ผลไม้เนี้ยมันก็มาแบบนี้เลย ท็อปไม่ได้เป็นคนไปปลูก ท็อปไปซื้อที่มันสำเร็จรูปมาแล้วอะมาเพื่อขายต่อ เราไม่ได้ไปปลูกสินค้าเองนะคะ ในขณะที่อันนี้เรียนหลัง midterm อุตสาหกรรม กิจกรรมอุตสาหกรรมเนี่ยบางทีมันจะต้องมีการผลิต เช่น รถหนึ่งคันเนี่ย เป็นไง มันสำเร็จรูปมาเลยไหมคะ หมายถึงโรงงานนะ ไม่ใช่ dealer dealer เช่น โตโยต้า ฮอนด้า พวกนี้เขาก็เหมือนซื้อมาขายไปนี่แหละ แต่ถ้าเป็นโรงงานเขาต้องผลิต เขาต้องไปสั่งซื้ออะหลงอะไหล่ ซื้อเหล็ก อลูมิเนียม พลาสติก ที่ใช้เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมรถยนต์ เราเรียกสิ่งนี้ว่าวัตถุดิบ เหมือนเมื่อกี้อาจารย์บอกอาจารย์จะตัดเสื้อผ้าใช่ไหม ผ้าก็คือวัตถุดิบของอาจารย์ อันนี้ยังไม่เรียนตอนนี้ PowerPoint นี้จะเรียนเรื่องนี้ค่ะ ซื้อสินค้ามาไว้เพื่อขาย keyword คือสินค้าที่ซื้อมา เราไม่ได้แปรรูปอะไรมากมาย ถ้าเราแปรรูปมัน เรา มันจะกลายไปเป็น ธุรกิจผลิตทันทีนะคะ อันนี้คือความแตกต่าง ความแตกต่างเนาะ คราวนี้อ่ะเรามาดูแล้วความแตกต่างของธุรกิจบริการกับธุรกิจ ซื้อมาขายไปหรือพาณิชยกรรม อาจารย์ใช้คำว่าอ่ะมันจะมีคำในในภาษาชาวบ้านนะคะ เขาจะเรียกว่าซื้อมา แล้วก็ขายไป นะคะ หรือ merchandising หรือ trading นะคะ trading business นะคะ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างนะ ชื่อกิจการ ชื่อกิจการ งบกำไรขาดทุน ขาย นะคะ หักสินค้ารับคืนและส่วนลดจ่าย อันนี้ในธุรกิจบริการเราไม่มีคำว่าสินค้า เรามีแต่รายได้จากการให้บริการ แต่ธุรกิจขายหรือซื้อมาขายไปจะมีคำว่าสินค้านะคะ ออกมาเป็นขายสุทธิ แล้วก็มีคำว่าต้นทุนขาย ต้นทุนขายคืออะไร คือต้นทุนของสินค้าที่ขายได้ คำว่าต้นทุนของสินค้าที่ขายได้เล็กที่ต่างเนาะ เช่นอาจารย์ซื้อเสื้อมา อาจารย์จะไปขาย สองร้อยห้าสิบ ต้นทุนที่อาจารย์ซื้อมา มันต้องสูงหรือต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ หรือเท่า ถ้าสูงกว่า สองร้อยห้าสิบ แปลว่าอาจารย์ขายขาดทุน อาจารย์จะขายไหม ก็ไม่ควรเนาะ เราไม่ควร เราก็คงไม่ได้อยากจะทำธุรกิจมาเพื่อขาดทุน หรือซื้อเท่าทุนเลยค่ะอาจารย์ หนูซื้อมา สองร้อยห้าสิบ หนูขาย สองร้อยห้าสิบ เลยค่ะ อ้าว แล้วหนูไม่คิดถึงค่าน้ำค่าไฟ ค่ายืนไลฟ์ Facebook ค่าเหนื่อยตัวเอง ไม่คิดถึงหรอ ถูกไหมคะ กับขายต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ อาจารย์เรียกมันว่าต้นทุนสินค้าที่ขาย ต้นทุนสินค้าที่ขาย แล้วก็มีค่าจ่ายในการดำเนินงาน ค่าจ่ายบริหาร ค่าจ่ายในการขาย เดี๋ยวนี้เนาะ เห็นไหมคะ ช่วงโควิดเป็นไง ดาราไม่มีอีเวนต์ออกงานเลย ดารา มีรายได้จากอะไร รับจ้างรีวิวสินค้า พรีเซนเตอร์ เราเรียกค่าใช้จ่ายในการขาย พอเข้าใจไหมคะ แล้วต้นทุนสินค้าคืออะไรอะสมมุติว่า สมมุติว่า ดาราเนาะ เขาก็จะมีคนส่งเสื้อผ้าไปให้ใส่เยอะมากเลย ต้นทุน คืออันนี้ คือเสื้อผ้า ถูกไหมคะ แต่ค่าตัวดาราเนี่ย มีจ้างรีวิวนะ ถูกไหม มีใครรับจ้างรีวิวบ้างหรือเปล่า อาจารย์ก็ไม่แน่ใจเนาะ เราสวยไม่ เราไม่เข้าขั้นพอจะรับจ้างรีวิวได้ เราก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นค่าจ่ายในการขายเลยนะ ค่าจ่ายในการบริหารคืออะไร โอ้ เขาก็มีค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่า ค่าขนส่ง เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารนะคะ แล้วก็เป็นส่วนต่างสังเกตนะอาจารย์บอกแล้วนะคะ ในหลักการบัญชีถ้าตัวไหนเป็นตัวหัก มันมักจะใส่วงเล็บนะคะ ใส่วงเล็บ หักออกมาเป็นกำไรจากการดำเนินงาน กำไรจากการดำเนินงาน แล้วก็รายได้อื่น รายได้อื่นคือรายได้ที่ไม่ได้เกิดขึ้นทุกวัน ไม่ได้เกิดขึ้นตามปกติของกิจการนะคะอ่าแล้วก็กำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษี ดอกเบี้ยจ่ายและภาษี อันนี้ค่อนข้างจะเป็นนักบัญชีละ เราอาจจะเห็นว่าไม่ความไม่มีความสำคัญ แต่ตอนที่เราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยคำนี้ มีความสำคัญกับเรามาก เพราะว่า เราเป็นไงคะ อยากจ่ายไหม เราคงอยากจ่ายให้ให้ถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้ในกฎหมายที่กำหนด ถูกไหมคะ อ่า อันนี้ เพราะฉะนั้นต้นทุนของธุรกิจพาณิชยกรรมก็คือต้นทุนของสินค้านะคะ ต้นทุนของสินค้า